สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามปุ๋ยโฟร์แมนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมน้องหนึ่งปุ๋ยโฟร์แมนนะครับ อยู่กับพี่ธนากรที่บ้านท่ากลอยอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เรามาดูแปลงทุเรียนนะครับ ทุเรียนสาวอายุประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ แล้วก็แปลงนี้เราได้ใช้ปุ๋ยโฟร์แมนสูตร ยี่สิบสองศูนย์สาม ในการกระทุ้งยอดแล้วก็ทำให้ยอดออกใหม่เนี่ยใบใหญ่ขึ้นนะครับ หลังจากใส่มาแล้วได้เกือบเดือนเนี่ยผลยอดใบที่ออกมาใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ใบใหญ่ขึ้นครับ ขยายใหญ่ ใหญ่กว่าใครที่เคยใส่มาใหญ่กว่าของเดิม
เนี่ยครับเรามองไปไกลๆแล้วก็จะเห็นนะครับ
น่นะ
วิบวับวิบวับ
นั่นคือผลงาน
ทั้งสวนเลยนะครับ
นั่นผลงานของเราเลย
ผลงานของยี่สิบสองศูนย์สาม ของเรานะครับ
เรียกอะไรนะปีศาจน้ำเงินเหรอ
ปีศาจน้ำเงินของโฟร์แมนนะครับ
ชื่อเยี่ยมมาก
ไม่ได้โม้นะครับ
อืม
ขนาดแปลงยางอยู่ข้างๆยังแตกยอดพึบพับพึบพับเลย อันนี้แค่แค่แค่โดนไอนะครับ
เกี่ยว นี่แหม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตามดูกันนะครับว่าหลังจาก ยี่สิบสองศูนย์สาม เราใส่ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าใส่ ยี่สิบแปด ยี่สิบ ด้วยเนี่ย กิ่งมันจะใหญ่ขึ้นไหม หรือว่าต้นมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่นากรครับสวัสดีครับ
ครับ